สวัสดีครับ นี่คือขิงก่อนแข่งขิงก่อนแข่งวันนี้หงแดงพูดถึงคู่มวยคลาสสิกนะคู่เอกศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชร อาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน สดจากเวทีมวยราชดำเนิน ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์วันนี้ดวลกับคัมแบ็กทีเคยุทธนา 130 ยอดกตัญญูเนี่ย 19 จาก101ขณะที่คัมแบ็ก 23 จากโคราช ยอดกตัญญู 3 ฟอร์มล่าสุดแพ้เพชรสมานสสมานกาเมนชนะ 9 ล้านสจแดนระยอง สุดท้ายชนะรณชัยวอยี่จิมขณะที่คัมแบ็กนะชนะปฏิหารพอหลักบุญ ชนะน็อกยก 2 เพชรกิติเจี๊ยบรามอินทราสุดท้ายแพ้ไก่ป่าพอวิเศษยิม จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะ FC ยอดกตัญญูนี่ดาวรุ่งเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยเป็นมวยขวาแข้งขวาเนี่ยหนักแรง ขณะที่คัมแบ็กจอมเก่านะ เป็นจอมเก่าเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ซ้ายคลาสสิกแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคม มวยคู่นี้จังหวะฝีมือชนจังหวะฝีมือ FC มองว่าอย่างไร ถ้าชอบจังหวะฝีมือขวาจัดจ้านดาวรุ่งก็ต้องยอดกตัญญูแต่ถ้าชอบซ้ายคลาสสิกเก๋าเกมอาวุธหลากหลายก็ต้องคัมแบ็ก มวยคู่นี้มุมมองของแดงนะหงแดงมองว่าวันนี้ยอดกตัญญูถือว่า มาไกลมากๆเป็นจอมคลาสสิกแข้งขวาหนักแรงวันนี้หนักทุกเม็ดเบียดบทเบียดบท ยอดกตัญญูมีโอกาสได้รับการชูมือ